บทนี้มาดูเรื่องพาราโบลานะครับ พาราโบลา โอเค ภาษาอังกฤษหน่อยนะ P A R A B O L A S ครับ พาราโบลาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟ เส้นโค้งครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แกน x แกน x นะครับ แล้วก็แกน y โดยปกติแล้วกราฟพาราโบลา ก็เขาก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ สองข้าง โค้งๆแบบนี้โอเค จุดยอดอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็คือจุดศูนย์ ศูนย์ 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 ตรงนี้นะครับ นอกจากพาราโบลาจะอยู่ตรงนี้แล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงของกราฟพาราโบลาได้ด้วย คืออาจจะมีลักษณะเป็นคว่ำก็ได้ อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นคว่ำแบบนี้ นะครับ จุดยอดก็ยังเป็นจุดศูนย์ศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์ ศูนย์ อย่างนี้นะครับ นอกจากหงายคว่ำแล้ว อาจจะมีการเลื่อนได้ด้วยนะครับ เช่น เลื่อนไป ปกติอยู่ตรงนี้นะครับฟึบ ศูนย์ ศูนย์ การเลื่อนไป ตรงนี้ เลื่อนไปทางขวานะครับ กราฟก็จะออกมาเป็น ครับ หรือ เลื่อนทางซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ เลื่อนมาทางซ้าย ใช้สีนะครับ สีเหลืองนี้ เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้กราฟพาราโบลาที่เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ หรือเลื่อนลงก็ได้ ครับ พาราโบลาอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ อาจจะมีการเลื่อนขึ้น มาตรงนี้ หรือเลื่อนลงก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ จากจุดยอดที่เดิมอยู่ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ก็มีการเลื่อนขึ้นไปเลื่อนลงมานะครับ มีการบีบเข้าแล้วก็กว้างออกด้วยนะครับ เช่น พาราโบลาลักษณะปกติเป็นแบบนี้ กราฟที่พาราโบลากราฟพาราโบลาที่บีบเข้าก็จะมี ลักษณะแบบนี้ ชิป เล็กๆอย่างนี้นะครับหรืออาจจะกว้างออกก็ได้ กว้างออกนี้ สองข้างนี้ก็ได้ครับโอเคนี่ก็เป็นพาราโบลาทั้งหมดนะครับมีทั้งแบบหงายและแบบคว่ำแต่ว่าในที่นี้จะโชว์ให้ดูเฉพาะแบบพาราโบลาหงายเท่านั้น นะครับคว่ำก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้มาลอง ดูกันว่ากราฟพาราโบลาเนี่ยเวลาเขียนออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกมามีลักษณะยังไงบ้าง เริ่มต้นเลยเนี่ยพาราโบลาจะมี สมการก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองแบบนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ เราลองมาหาค่าของ x กับ y ดูเรามี x ก็มี y เท่ากับ x กำลังสองอย่างนี้นะครับ ลองมาหาค่าใส่เข้าไปนะครับ สักห้าค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่าง่ายๆก่อน นี่ก็ลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยครับ แล้วก็เอาลบสองใส่เข้าไปลบสองยกกำลังสอง ได้แล้วครับ ได้สี่ ลบสองกำลังสองก็คือลบสองคูณลบสองนะครับลบสองคูณลบสองก็ได้สี่ ลบหนึ่งใส่เข้าไป ลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง ก็ได้หนึ่ง ศูนย์กำลังสอง ศูนย์กำลังสองครับศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งกำลังสองหนึ่งคูณหนึ่งก็หนึ่ง สองกำลังสองก็สี่ครับ เราก็จะได้คู่ออกมาห้าคู่ จริงๆมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับว่าในที่นี้ก็ยกตัวอย่างก่อน ห้าคู่มีอะไรบ้างก็มี ลบสอง สี่ ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง สี่ ครับ โอเค เราก็เอา คู่อันดับห้าคู่นี้ไปลองเขียนกราฟดู ครับ ดูหน้าใหม่นะครับ เขียนกราฟ มีแกน y แกน x ครับนี่แกน x แกน y ชิบ อ๋อเมื่อกี้อยู่หน้าเมื่อกี้ คู่อันดับลบสอง สี่ ลบหนึ่ง หนึ่งนะครับ อลองดู ชานิดนึงครับ ค่าค่า x น้อยที่สุดก็คือลบสองนะครับมากที่สุดก็คือสองแล้วก็ ใส่ค่าของ x นะครับน้อยที่สุดคือลบสอง แล้วก็ลบหนึ่งตรงนี้ก็ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งแล้วก็สอง ครับแล้วก็ มาดูค่า y ค่า y ค่า y มากสุดก็คือสี่นะครับน้อยสุดก็คือศูนย์ครับแล้วก็เอาค่าพวกนี้ไปใส่ มากสุดคือสี่ ครึ่งหนึ่งก็สองแล้วก็อันนี้สามแล้วก็หนึ่งครับแล้วก็ค่าพวกนี้ไปใส่นะครับ จุดแรกก็จุด จุดลบสองสี่ ลบหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่นะครับจำจุดห้าจุดนี้ไว้นะครับเราไปจุด ลบสองสี่ ใช้สีสีหนึ่งสีแดงครับลบสองสี่อยู่ตรงนี้จึ๊บ ครับต่อไปลบหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้จึ๊บ ต่อไปศูนย์ศูนย์จึ๊บ ก็หนึ่งหนึ่งจึ๊บ ก็สองสองสี่ จึ๊บโอเคเราก็ได้ทั้งหมดห้าจุดนะครับจริงๆก็มีมากกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็จะได้จุดของกราฟพาราโบลาละแต่ว่า เวลาลากเนี่ยไม่ได้ลากเป็นเส้นตรงนะครับเราต้องลากเป็น เส้นโค้ง ใช้สีหนึ่งลากครับ สีฟ้า เอาลากเลยครับฟืบ โค้งๆนะครับฟืบ ซึบ เราก็จะได้กราฟพาราโบลาแบบพื้นฐานออกมานะครับจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้นะครับ จุดกำเนิดตรงนี้ก็คือคู่อันดับศูนย์ ศูนย์นั่นเอง เราไม่ใช้จุดกำเนิดหรือจุดวกกลับตรงนี้เป็น จุดบอกตำแหน่งของพาราโบลานะครับอย่างเช่น พาราโบลาอันนี้ก็มีลักษณะก็คือเป็นพาราโบลาหงาย ครับคู่จุดกำเนิดหรือจุดวกกลับเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยครับก็เป็น พาราโบลาพื้นฐานนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาดูกัน ที่การเลื่อนของพาราโบลานะครับทั้งแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ โอเคสวัสดีครับ